ครับพี่น้องมวลมหาประชาชน แห่งห้าแยกลาดพร้าวที่เคารพ อย่างสูงยิ่งครับ คงจะ เล่าเหตุการณ์นะครับวันนี้ประเมินผลการทำงานของพวกเราพี่น้องห้าแยกลาดพร้าว ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ ต้อนรับมีโอกาสได้ต้อนรับลุงกำนันนะครับวันนี้ เราก็ออกตั้งแต่เช้านะครับไปเริ่มต้นที่ บริเวณห้าแยกบริเวณสี่แยกนะครับที่ลาดพร้าวตัดกับรัชดานะครับผลปรากฏออกมาเป็นไปได้ดีนะครับ พวกเราพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับขบวนสวยงามริ้วขบวนสวยงามมากพี่น้องจากลาดพร้าวนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีผ้า สีเขียวนะครับโพกบนศีรษะเป็นขบวนอันสวยงามเป็นหลักให้คนอื่นได้มองถึงความเป็นระเบียบของพวกเราพี่น้องประชาชนผู้รักชาติทั้งคนที่เดินทั้งคนที่นั่งรถนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ครับที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเอานกหวีดยาวๆพวกเราหน่อย นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้จะไปไหนคงจะให้พ่อใหญ่อิสระเป็นคนแจ้งเป็นทางการนะครับอาจจะเป็นการประชุมตอนเช้าเพราะฉะนั้นผมคงจะบอกจะเรียนพี่น้องได้ว่านะครับให้พี่น้องเหมือนปกตินะครับในส่วนที่จะไปขบวนกับพวกเรานะครับเตรียมตัวแต่เช้าพรุ่งนี้นะครับดูแลตัวเองนะครับจัดการสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับเราน่าจะมีการเดินทางนะครับให้พี่น้องเตรียมตัวคนที่อยู่ในสวน ก็ให้เตรียมพร้อมแต่เช้าคนที่นะครับพรุ่งนี้อาจจะต้องเหมือนกับที่วันที่เราไปที่ เวทีอโศกนะครับคราวที่แล้วที่ไปอ่อนนุชนะครับคล้ายๆกันอาจจะได้นั่งรถไฟฟ้า นะครับไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมกำลังไปด้วยกันไหมครับพี่น้อง พร้อมไหม พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ พรุ่งนี้นะครับที่ไม่ได้ไปด้วย นะครับที่เป็นตัวแทนดูแลประจำสวนของเรา ส่วนนี้เราก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะครับก็คือทำหมู่บ้านลาดพร้าว จัดทำไปได้แล้วสามสิบหกหมู่ ผมคาดว่าน่าจะมีประมาณร้อยหมู่ นะครับ ร้อยหมู่อยู่ข้างในสวนจตุจักรก็จะตั้งเป็นลาดพร้าวทับหนึ่งทับสองทับสามถึงทับร้อยครับพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนของสามสิบหกหมู่ที่มีรายชื่อเรียบร้อยให้นำรายชื่อมาส่ง นะครับที่กองอำนวยการได้นะครับบอกว่าส่งถึงผมนะครับทินกรเขาก็จะเก็บไว้ให้ นะครับส่วนที่ยังไปจัดการไม่ถึง ให้จัดการกันเองได้เลยนะครับรวมกลุ่มกันเองได้เลยคนที่อยู่ใกล้ๆเคียงกัน สิบเต็นท์สิบห้าเต็นท์ยี่สิบเต็นท์ รวมกันให้มีหัวหน้า พอมีหัวหน้าเสร็จก็เขียนรายชื่อลูกน้องคนที่อยู่ในเต็นท์ มีเต็นท์อยู่ทั้งหมดกี่เต็นท์ มีหัวหน้าชื่ออะไร นะครับมาจากไหน มีคนพักอาศัยอยู่กี่เต็นท์ นะครับเต็นท์ว่างอยู่กี่เต็นท์ ให้จัดการกันเลยแล้วพรุ่งนี้นะครับคนที่อยู่ที่ไม่ได้ไปขบวนกับพวกเราให้มาเบิกเชือกเชือกฟางนะครับ ที่ส่วนกลาง แล้วเอาไปกั้นได้เลยนะครับกั้นให้เรียบร้อยดูแลสวยงามเราจะมีป้าย ที่เขียนข้อความไว้ให้ให้ท่านไปเขียนต่อเติมได้ นะครับทราบว่าพ่อใหญ่อิสระต้องการที่จะให้พวกเราเป็นหมู่บ้านที่มีรายชื่อชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะครับอาจจะมีการเปิดงานครั้งใหญ่นะครับมีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน นะครับได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากจะไปอยู่คนเดียวเป็นนักรบโรแมนติกอยากจะไปกางเต็นท์อยู่ห่างๆไม่อยากให้ใครมากวน อยากจะใช้สมาธิเพ่งพิจารณาถึงความเลวของนางปู แต่ขอครับขอให้ออกมาอยู่รวมกันกับคนอื่น นะครับเราจะต้องมีเพื่อนมีฝูงจะได้ดูแลกันได้รวมทั้งความปลอดภัยทุกสิ่งทั้งหมดได้ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ใครที่รู้ตัวว่าส่งชื่อแล้วก็มาเบิกเชือก หาหลักดำเนินการก็ได้เองนะครับส่วนใหญ่นะครับบางเต็นท์เขาจะมีมีด หาหาไม้หาอะไรไปปักหลักขึงเข้ากับต้นไม้กั้นเป็นขอบเขตและมีป้ายชัดเจน นะเราจะรู้ว่าพวกเรามีใครกันบ้างเราจะได้ดูแลกันได้ง่ายผมตั้งเป้านะครับพรุ่งนี้ จะต้องเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังที่เรากลับมาจากการไปร่วมขบวนขบวนใหญ่เราจะกลับมาทำงานนี้ให้จบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องจัดคนไว้อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับในแต่ละหมู่บ้านเพื่อจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยได้ไหมครับพี่น้อง อีกส่วนหนึ่ง ที่เห็นกันนะครับการที่พวกเราออกไปร่วมต่อสู้ ออกไปร่วมต่อสู้ในแต่ละครั้ง ตอนนี้เราก็จะโดนยั่วยุ โดนคนที่เห็นต่างใช้ยุทธวิธีต่างๆออกมาทำร้ายเรา พี่น้องครับ คนที่คิดต่างจากเราวันนี้เราคงเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้แล้วแหละยากที่จะเปลี่ยนแต่เรามั่นใจว่าคนที่คิดเหมือนเรามีมากกว่าและมีเยอะขึ้นทุกวันใช่ไหมพี่น้อง จะเล่าให้พี่น้องฟัง ตอนนี้ที่เราเคลื่อนไหวต่อสู้กันมานะครับเราจะเจอการตอบโต้อยู่สองอย่างที่ผมสรุปได้นะครับ อย่างที่หนึ่งคือคือการใช้ความรุนแรงกับพวกเรา เช่น การปักเคนอาวุธมาหาในสิ่งที่พวกเราไม่ต้องการอย่างเช่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาตกที่จตุจักรจำได้ไหมครับพี่น้อง นั่นคือความรุนแรงที่เขาพยายามจะข่มขู่ไม่ให้เราให้เราไม่กล้ามานะครับคนส่วนใหญ่ก็จะไม่กล้ามากลัวความไม่ปลอดภัย อยากจะเรียนว่าตรงนี้ ขณะนี้นะครับเรามีพี่น้องทหารพ่อใหญ่อิสระได้ทำหนังสือถึงหน่วยทหารออกมาดูแลพวกเราประจำการในจุดสำคัญบนโทเวในจุดถนนตรอกซอกซอยที่จะเป็นจุดอันตรายเพื่อป้องกันพวกเราทุกคนให้อยู่ในความปลอดภัยเพราะฉะนั้นให้พวกเรา ถึงแม้เราจะต้องระวังความปลอดภัยแต่ความกลัวจะไม่ทำให้เราท้อถอยใช่ไหมครับ เราต้องชวนกันออกมา ยิ่งเรามีน้อยมันยิ่งได้ใจ ยิ่งได้ใจ มันก็ยิ่งจะทำย่ำยีพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราประสบสู่ชัยชนะได้ก็คือเราต้องออกมากันให้เยอะๆให้เยอะๆใช่ไหมครับพี่น้อง ความปลอดภัยคือสิ่งที่พวกเราจะต้องดำเนินการขั้นสูงสุดเพื่อดูแลพวกเรา เพราะฉะนั้นอย่าให้ความหวาดกลัวมาทำให้เราไม่กล้าที่จะออกมาสู้ได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ โซไม่โซ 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 เอานกหวีดยาวๆให้กับกาดของเราและพี่น้องทหารหารครับ แม้แต่นาทีนี้ บน โทเวก็มีพี่น้องทหารหารดูแลพวกเราอยู่ เพราะฉะนั้น ต้องมีความกล้าที่จะต่อสู้ อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สอง ตอนนี้จะเห็นวิธีการต่อสู้แบบกระแดะ ตอแหล เห็นแน่นอนพี่น้องวันแรกที่เราไป ดูแลหน่วยเลือกตั้ง ที่โรงเรียนมัธยม ประชานิเวศ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มลูก ทำหน้าเศร้า มายืนอยู่หน้าประตูโรงเรียน อ้อนวอนมาบนรถขยายเสียงบอกว่า ลูกปวดฉี่ลูกง่วงนอนขอเข้าไปในโรงเรียนหน่อย เราไม่ได้ไปปิดโรงเรียนครับวันนั้นเราไปรณรงค์คัดค้านผู้ที่จะมาอบรมเป็นกรรมการการเลือกตั้ง ไอเราก็สงสาร ผู้หญิงผู้ชายที่อยู่นั้นก็บอก ให้เขาเข้าไปเถอะให้ไปห้องน้ำเราก็เลยขอร้องให้พี่น้องมวลมหาประชาชนเปิดทางให้เขาเข้าห้องน้ำ พอพ้นประตูเข้าไปพี่น้อง เจอหน้านักข่าว กรีดร้องขึ้นมาหนูกลัวหนูกลัว หนูกลัวจังเลย อีตอแหล ตอแหลเหมือนใครพี่น้อง ตอแหลเหมือนใคร เหมือนใคร ยิ่งลักษณ์อีตอแหลตัวแม่ มันไม่ได้โง่อย่างเดียวพี่น้องตอแหลอีกต่างหากตอแหลตัวแม่ นางร้ายในทีวีมาเจอยิ่งลักษณ์แล้วจะหนาวเพราะมันตอแหล เดชะบุญพี่น้องสื่อมวลชนยืนอยู่ด้วย ก่อนที่จะเข้าไปเราก็อนุญาตให้เข้าไปสื่อมวลชนก็เห็น ตั้งใจจะไปกรีดร้องโวยวายว่ากลัวเรา เดินไปห้าก้าวหันกลับมาทำหน้าตาเฉยเลยเหมือนลูกพี่มันเลย พี่น้อง อีกวันหนึ่งเราไปรณรงค์คัดค้านการเลือกตั้ง ที่เขตสะพานสูง แต่เช้าเราก็เข้าไปดูแลพี่น้องก็มวลมหาประชาชนเต็มหน้าประตู เดินเข้ามาครับพี่น้อง มาเกาะรั้ว แล้วก็ร้องไห้ หนูอยากเลือกตั้ง หนูอยากเลือกตั้งหนูรักประชาธิปไตย ไอเราก็ไม่หลงกล มันตอแหลเหมือนตัวแม่มันไม่มีผิดเลยพี่น้อง เราก็เลย บอกพี่น้อง อย่าไปใกล้มันถอยออกมาอย่าไปชี้หน้า อย่าไปยืนชี้อย่าไปโวยวายพวกนี้ชอบมากันสองคนสามคนแล้วก็ให้เพื่อนถ่าย ถ่ายเสร็จก็ไปอัพเฟซมาโจมตีพวกเราว่าไปข่มเหงรังแกผู้รักประชาธิปไตยเฮงซวยเอ้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ไปด้วยวันนั้นที่สะพานสูงไม่หลงกล ก็เลยถอยออกมากันหมดเลยแล้วก็ยืนเกาะประตูรั้วอยู่คนเดียวทำเป็นร้องไห้โฮอยู่คนเดียวไม่มีใครสนใจแม่มันเลยพี่น้อง เห็นไหม พวกเราก็ฉลาดมวลมหาประชาชนต้องรู้เท่าทัน อีกจุดหนึ่งครับสำคัญเวลาเราเดินขบวนรณรงค์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเดินตามลุงกำนันหรือเราเดินทางไปที่อื่นก็มักจะมีผู้ ขับรถเข้ามาแล้วเปิดกระจกรถแล้วก็ด่าเราบ่นเรา เพื่ออะไรครับ เราก็จะกูกันไปด่ามันตอบใช่ไหม ด่าใกล้ๆหน่อยมันก็จะถ่ายรูปไว้ร้องโวยวายว่าหนูกลัวหนูกลัว มันเป็นอย่างนี้หมด มันลบแบบตอแหลเพราะฉะนั้นเราต้องไม่หลงคนความตอแหลของมันใช่ไหมพี่น้อง อย่าไปสนใจมัน เราทำหน้าที่ของเราเราเดินของเราแล้วเวลาเจอพวกตะกรวดไอ้เหี้ย ไอ้เสื้อแดงทั้งหลายที่จะมาก่อกวนพวกเรา อย่าไปช่วยกันดูแลมันให้เฉพาะกาดทำหน้าที่ได้ไหมครับ ได้ไหม ขนมตุ๊บตับก็ไม่ต้องไปแจกมัน วันนี้กาดเราก็หัวโดไปสองคน เพราะอะไรครับ มีไอ้วัยรุ่นคนหนึ่งมาเบิ้ลมอไซค์ใส่หน้าหน้ากระบวนลุงกำนันชุดเคลื่อนที่เร็วของเรานี่แหละครับ เป็นชุดเดียวกับไปไล่ตะคุบไอ้ตะกรวดที่มันยิงปืนสวนมาชุดนี้กล้าหาญมากๆพี่น้องนกหวีดให้เขาหน่อย วันนี้ก็จับได้อีกหนึ่งคน จับได้แล้ว ก็ช่วยคุ้มกันมาอบรมสั่งสอน บอกถ้าพ่อเสื้อแดงถ้าแม่เสื้อแดงมึงไม่เคยสั่งสอนเราก็จะเอามาสั่งสอนเองบนรถ สั่งสอนเรียบร้อยให้เงินค่ารถกลับบ้านเอาข้าวกล่องให้มันกินถอดเสื้อแดงมันออกเอาเสื้อพวกเราให้มันใส่ ดีขนาดไหนพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาช่วยแจกขนมตุ๊บตับ มันจะไปโดนกาดพวกเราเองได้ไหม ได้ไหมพี่น้อง รับปากนะครับ เพราะเราเป็นคนดี เราเป็นอารยชน ขอบคุณพี่น้องมากๆเราคงจะได้ร่วมสู้กันไปเรื่อยๆวันที่สองพี่น้อง วันที่สองนี้ชัดเจนที่สุดเราจะไปเลือกตั้งไหม ไปไหม ไปไหม ไม่ไปครับพี่น้อง ไม่ไปอย่างเด็ดขาดผมเองเป็นสจ เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผมประกาศเลย วันที่สองกูไม่ไป กูจะปาร์ตี้กับลุงกำนันอยู่ที่นี่ พี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนสู้ร่วมกันนะพี่น้อง อาจจะสงสัยว่าเสียงหายไปไหนหมด พี่น้องเอ้ย วันก่อนพ่อใหญ่อิสระให้ไปปิดกรมขนส่งทางบก ทำไมต้องไปปิด เพราะกรมขนส่งทางบกพ่อใหญ่อิสระเคยไปปิดแล้วอยู่จตุจักรแอบไปเปิดอยู่นนทบุรี แอบไปเปิดอยู่นนทบุรีเราก็เลยตามไปปิด พี่น้อง ปิดเสร็จก็มาที่สำนักงานประกันสังคม นะครับเพราะว่าเป็ดเหลิมจะให้เงินประกันสังคมแทนหนี้จำนำข้าวต้องเอากันสักหน่อย สุดท้าย ไหนๆก็ผ่านวิภาวดีแล้ว ก็เลยพ่อใหญ่อิสระบอกว่าไปเยี่ยมมันหน่อยที่ทินกร เอาสุชาติทินกรไปเยี่ยมหน่อยเราก็เลยไปเยี่ยม ไปปรากฏว่าเฉลิมกำลังจะเรียกประชุม ระดับปลัดกระทรวงระดับอธิบดี ประชุมไปได้วาระแรกว่าจะให้หน่วยงานไหน ดำเนินการเปิดทำงานยังไม่ตกลงปรากฏว่าเจอขบวนพี่น้องมวลมหาประชาชนจากลาดพร้าวเฉลิมขอตัวเข้าห้องน้ำหายไปเลยหางจุกตูด นี่แหละครับก็เลยจืนด่ามันอยู่สองชั่วโมง ด่าไปด่ามาด่ามันว่าไอ้เป็ดเหลือไม่กราบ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  ด่าไปด่ามาสงสัยมันเล่นของผมเลยกราบเองเลย <laughs> พี่น้องไม่เป็นไร เสียงหายแต่ใจไม่หายไปไหนอยู่กับพี่น้องทุกคนครับ สู้ด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณ